สวัสดีครับ พบกับผม อาจารย์เบ็นครับ วันนี้มีเรื่องราวอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลายคนนะครับคงเคยรู้จักได้ยินนะครับ หรือเคยได้เล่นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างง่ายนะครับ มีกติกาที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็เป็นกีฬาประเภททีมด้วยนะครับ กีฬาที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือกีฬาแชร์บอลนั่นเองครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงประวัติจุดประสงค์วิธีการเล่น แล้วก็ประโยชน์ของการเล่นกีฬาแชร์บอลพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาดูประวัติของกีฬาแชร์บอลก่อนนะครับสำหรับประวัติของกีฬาแชร์บอลนะครับ ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่มีปรากฏหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับ บอกว่ากีฬาแชร์บอลนะครับ ถูกคิดค้นโดยพันเอกมงคลพรหมสาขา ณ สกลนครนะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองครับสำหรับกีฬาแชร์บอลนะครับ เป็นกีฬาพื้นฐานของกีฬาหลายชนิดนะครับ เช่นแฮนด์บอล เน็ตบอล แล้วก็กีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับ แชร์บอลเป็นกีฬาที่เล่นง่ายครับ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดสถานที่ อีกทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับ ก็สามารถหาได้รอบๆตัวนะครับ เช่น ลูกบอลสามารถใช้ลูกบอลได้หลายรูปแบบนะครับ ตะกร้า เก้าอี้ แค่นี้ก็สามารถนำมาเล่นกีฬาแชร์บอลได้แล้วครับ จุดประสงค์ของการเล่นแชร์บอลนะครับ หนึ่ง ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันรับส่งบอลนะครับ ให้ผู้เล่นฝ่ายเดียวกันนะครับนำบอลผ่านฝ่ายตรงข้ามไปให้ได้ เพื่อจะโยนลงในตะกร้าของฝั่งตนเองนะครับ ที่ยืนรอรับอยู่บนเก้าอี้นะครับ โดยการโยนลูกให้เข้าตะกร้าได้มากที่สุดนั่นเองครับ ข้อที่สองครับ ในทางเดียวกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องป้องกันนะครับ ทั้งป้องกันผู้เล่นและป้องกันลูกบอลนะครับ ไม่ให้ลูกบอลครับถูกส่งข้ามหรือส่งเข้าไปในตะกร้าเช่นกันครับ มาดูวิธีการเล่นกีฬาแชร์บอลครับ ข้อที่หนึ่งครับ กีฬาแชร์บอลนะครับ เป็นกีฬาประเภททีม สอง ทั้งสองทีมนะครับ จะมีผู้เล่นฝั่งละ เจ็ด คน และตัวสำรองอีก ห้า คนนั่นเองครับ สาม กีฬาแชร์บอลนะครับ ไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ เหมือนกับกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอลนะครับ ผู้เล่นในสนามนะครับ จะต้องปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ยกเว้นตำแหน่งที่ไม่เปลี่ยนกันมากก็คือผู้ที่ถือตะกร้าอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ที่ป้องกันตะกร้านั่นเองครับ ข้อที่สี่ครับ ผู้เล่นที่ป้องกันตะกร้านะครับ มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ลูกลงตะกร้านะครับ และสามารถอยู่ในเขตป้องกันตะกร้าได้ครับ ข้อห้าครับ ผู้เล่นที่ถือตะกร้า มีหน้าที่ในการถือตะกร้า เพื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยจะต้องยืนอยู่บนเก้าอี้ตลอดเวลานั่นเองครับอ่าเรามาถึงประโยชน์ของการเล่นกีฬาแชร์บอลแล้วครับสำหรับประโยชน์ของกีฬาแชร์บอลนะครับหนึ่งเลยนะครับ เป็นการฝึกทักษะพื้นฐานของกีฬาหลายชนิดนะครับ ที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นแฮนด์บอล เน็ตบอล และบาสเกตบอลนั่นเองครับสอง สร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้ของตนเองครับ เนื่องจากจะต้องรู้ว่าการเล่นเป็นทีมนั้นนะครับ จะต้องเล่นอย่างไร มีแผนอย่างไร วางแผนอย่างไร เพื่อจะให้เกิดชัยชนะ และประสบผลสำเร็จกับทีมตัวเองนั่นเองครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประวัติกีฬาแชร์บอลนะครับ ซึ่งครูนะครับได้นำมารวบรวมไว้นะครับ ให้นักเรียนได้เรียนรู้และศึกษากันนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาออกกำลังกายนะครับ ควรที่จะอบอุ่นร่างกายนะครับ และยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกครั้งทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ค้นหาความรู้มาเผยแพร่ให้ทุกคนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ